Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับเตรียมกรี๊ดค่ะเพราะว่าก๊อฟแก๊ปเนี่ยจะมาสัมภาษณ์คุณเจมส์มาค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้างแล้วละครเรื่องต่อไปเขาจะเป็นเรื่องอะไร อาจจะเป็นพระเอกคู่กับก๊อฟแก๊ปก็ได้นะ
กรีดอ่ะ
ตามมาสัมภาษณ์น้องเจมส์มากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมมาเลยค่ะ
ฉันรักเขา
เอ้ยแล้วนั่นไงแล้วตัวเป็นๆเขารออยู่ตรงนั้นแล้ว
สวัสดีค่ะคุณเจมส์
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยวันนี้ได้เจอกับพระเอกในดวงใจจริงเหรอ
ดีใจเหมือนกันครับ ที่ผ่านมาอยู่บ้านไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครเลยครับคุยกับหมาคุยกับแมว
วันนี้ค่ะเรามาเจาะลึกคุณเจมส์นะคะคิดถึงแฟนๆก็อยากรู้เนาะปีนี้นี่เข้าวงการมาปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้เข้าวงการมาปีที่แปดแล้วครับผม
นานมาก
เข้ามาตอนอายุเอ่อสิบเก้าครับ
เล่นละครเรื่องแรกนี่คือคุณชาย
ใช่คุณชายรณพีคุณชายรณพี
ตอนนั้นก็คือเรื่องแรกก็ปังเลย
ได้ผลการตอบรับที่ดีฮะทุกคนก็จะจำภาพลักษณ์ของเราในในมุมของคุณชายได้ดีมาก ส่วนใหญ่เวลาคนนึกถึงเราก็จะนึกถึงแบบเอ้ยคุณชายนี่ไม่ว่าจะเรื่องมากี่เรื่องกี่เรื่องนี่ก็ละครเรื่องที่สิบแล้วครับ
ชีวิตจริงเนี่ยเรียบร้อยเหมือนคุณชาย
ไม่ไม่ไม่นะครับแต่อาจจะแบบผสมมีความแบบผสมหลายๆอย่าง เป็นคนที่มีกิจกรรมของตัวเองอยู่กับตัวเองได้ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบออกสังคม
ก็รู้มาอีกว่ากิจกรรมที่ชอบเล่นคนเดียวเนี่ยคือตีกอล์ฟ
ถูกต้องครับตีกอล์ฟส่วนใหญ่ตีคนเดียวได้อยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้อ่ะต้องตีคนเดียวเพราะว่าด้วยโควิดใช่ไหมครับ
อยากเป็นลูกกอล์ฟจังเลยอ่ะอยากโดนเจมมาฟาดเจ็บปะเจ็บปะปวดแรงเลยใช่ไหม
ไม่เอาครับเจ็บ เจ็บครับเจ็บ อย่าครับอย่า
เทิร์นโปรหรือยังคะ
ไม่เชิญครับไม่เชิญแต่ก็พยายามพัฒนาฝีมือให้ให้ให้ได้สูงที่สุดอาจจะไม่ต้องถึงขั้น
ค่ะ
turn pro แต่ก็เป็นมือสมัครเล่นที่ที่พอเล่นได้
นอกจากจะชอบเล่นกีฬาแล้วนะคะทราบมาว่าคุณนี่รักหมารักแมวมาก
ใช่รักรักหมารักแมวมากๆครับตอนแรกเริ่มจากแมวก่อนเพราะเลี้ยงแมวตั้งแต่อยู่ฮ่องกงพอย้ายมาอยู่เมืองไทยก็เลี้ยงอีกห้าตัวแล้วตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหมาสองตัวครับผม
ก็คือทั้งหมดเจ็ดตัว
ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดพี่ไปที่บ้านด้วยก็รวมเป็นแปดตัว
ว่า
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณเจมส์มานะคะเกี่ยวกับเรื่องละครทางช่องสามว่ามีอะไรกันต่อบ้างพักสักครู่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาอัปเดตผลงานและละครเรื่องใหม่ล่าสุดของหนุ่มเจมมากันต่อ
เบรกนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปยังอยู่กับคุณเจมส์มานะคะเราจะมาพูดกันเรื่องละครของคุณเจมส์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีครับ
เจอผู้ชายต้องนอบน้อมตลอดนะคะละครของคุณที่เพิ่งจบไปคือเรื่อง
สองเสน่หาครับ
ดิฉันเป็นนางเอกดิฉันเป็นนางเอก
เป็นพี่ล่ารักหรือเป็นเดือนหยาดีครับ
เป็นเดือนหยด <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้นี่
feedback ค่อนข้างดีมากๆในเรื่องของตัวผมเองครับก็คือทุกคนก็จะบอกว่า character ดูโตขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่ดูการแต่งตัวแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะเราไม่เคยแต่ง feel นี้มาก่อนทุกคนก็จะบอกว่าตัวละครไวฉลาดรู้ทันทุกอย่าง
เออ
ทุกคนก็ต้องบอกอยู่แล้วครับว่าละครเรื่องนี้มันแซ่บเพราะว่าทั้งคิมเขาทำแบบเต็มที่มาก
เนาะเรื่องนี้จบไปแล้วเรื่องหน้านี่ได้ข่าวว่าเล่นกับน้องมิวด้วยเรื่องอะไรคะ
ดวงตาที่สามครับเป็นละครที่ผมอยากเล่นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็น comedy เรื่องแรกที่ได้เล่นแล้วก็เป็นละครผี comedy ได้เจอกับนักแสดงที่เก่งๆหลายๆท่านเลยครับก็อยากจะได้เห็นในคลิป TikTok
ใช่
นั่นก็
คุณไปเล่น TikTok กับเขาด้วยอ่ะ
มันเป็นเหมือนการที่ทุกคนจะมารวมตัวกันก่อนเข้าฉากเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้เป็น family กันละลายพฤติกรรม
อยากให้ฝากนะครับผลงานตัวเอง
โอ้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจมาตลอดแปดปีนะครับยิ่งช่วงนี้โควิดเนี่ยโอกาสที่จะได้เจอกันมันน้อยมากๆที่ผ่านมาเราจะได้เจอกันรู้สึกแบบทุกเดือนคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วเราก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำตอบแทนให้ทุกคนทุกคนจะจะชอบแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปฝากละครเรื่องดวงตาที่สามด้วยให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับ
Bangkok Gossip กระซิบ